มาต่อกันที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมเรื่องนี้บอกเลยนะลมแทบจับนะเป็นใครใครก็ต้องแบบโอ้โหจะเป็นลมสำหรับเหตุการณ์นี้เพราะว่าเป็นเรื่องของคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ
ครับ อืม ครับ
เผลอนำทองแท่งทองรูปพรรณรวม40 บาทเพชรอีก2 กะรัตคุณผู้ชมใส่ถุงหูหิ้วไว้แล้วถามว่าทำไมจะเป็นลมเพราะว่า
อืม
คุณหลานค่ะนึกว่าขยะก็เลยถือถุงไปทิ้ง
นี่คุณผู้ชมคือมันมีถุงดำใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนมือขวาเนี่ยถือเป็นตะกร้า
โอ้ย
ตะกร้าเนี่ยใส่ถุงพลาสติกเอาไว้
ค่ะ
ตัวหลานบอกว่าก็ตะกร้าเนี่ยมันวางอยู่พร้อมกับถุงพลาสติกดูแล้วน่าจะเป็นขยะข้างในมีอะไรนะ
ทอง40 บาทกับเพชร2 กะรัตคุณผู้ชม
บ้าไปแล้ว
แล้วตกลงจะได้คืนไหมคุณผู้ชมฟังไปพร้อมๆกันนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถ่ายภาพเอาไว้นะประมาณสัก5 โมงเย็นประมาณ6 โมงประมาณเนี้ยของวันที่1 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะชายเสื้อส้มเป็นหลานเจ้าของทองนี่แหละก็เดินมาเอาถุงขยะนะถุงสีดำที่มีทองอยู่ข้างในเนี่ยมาทิ้งแล้วก็จากนั้นกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันค่ะจับภาพในเวลาต่อมาประมาณสัก6:45 น.ก็เริ่มจะพลบค่ำและของวันเดียวกันเนี่ยแหละปรากฏภาพของคนเก็บขยะขี่รถพ่วงข้างมาเก็บถุงทองเอาไปนะคะทำให้ตำรวจตามไปถึงบ้านพักคนเก็บของเก่าในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองแล้วก็ตามทองกลับคืนมาได้ภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมงโอ้โล่งแล้วนะคะรู้ว่าได้ทองคืนจนเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปลวกแดงนะคะก็ได้เชิญเจ้าของทองคนเก็บของเก่ามารับมอบทองกันนะคะเป็นทองแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณน้ำหนัก40 บาทแล้วก็เพชรอีก2 กะรัตมูลค่า1 ล้านกว่าบาท
โอ้โห
ก็มาคืนกันให้เรียบร้อยนะคะโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้เจ้าของเนี่ยนำทรัพย์สินมาวางเรียงรายกันบนโต๊ะตรวจสอบว่า ของเนี่ยครบหรือเปล่านะคะจากนั้นก็มีการคืนทรัพย์สินกันเรียบร้อยเจ้าของทองมีการมอบสินน้ำใจให้กับคนเก็บของเก่าด้วยนะคะ นี่ค่ะมอบของขวัญให้กันนะซึ่งเจ้าของทองค่ะเป็นคุณป้าอายุ61 ปีนะบอกว่าวันที่ทองหายเนี่ยมีการเอาทองใส่ถุงหูหิ้ววางไว้ในบ้านแล้วหลานไม่รู้ก็เลยหิ้วเอาไปทิ้งถังขยะตอนนั้นใจหายใจคว่ำมาแทบจะเป็นลมนะคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วแหละก็เลยตั้งสติก่อนเลยไปแจ้งความที่สภ.ปลวกแดงก่อนหลังจากรู้ว่าตำรวจตามทองคืนมาได้ดีใจมากๆต้องขอบคุณตำรวจและก็คนเก็บของเก่าด้วยค่ะ
หนูเอาไปทิ้งหนูเอาไปทิ้งเองตะกร้าอยู่หน้าบ้านเราก็วิ่งไปหน้าบ้านไงนึกว่าเขาอยู่แต่ตะกร้าอยู่หน้าบ้านใช่ไหมไปดูมีแต่ตะกร้าเปล่าๆก็เลยไปดูที่ถังขยะ เขาบอกหนูพี่ทิ้งหมดแล้วขาอ่อนเหมือนกัน
ครับ
ไม่คิดว่า <laughs>
ก็
ไม่มีความหวังแล้วว่าจะได้คืน
อืม
ใช่
ดีใจไหมครับได้ของคืนแล้ว
แล้วดีใจแต่ว่า ใจยังไม่ค่อยดีอยู่เลยเนี่ยมันใจมันหายไปแล้ว
ครับ
<laughs> ป้าเจ้าของทองบอกว่าขาอ่อนสิพอมาถามว่านี่เห็นถุงไหมป้าใส่ทองแล้วก็เพชรเอาไว้หลานบอกเอาไปทิ้งแล้วขาอ่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
อีกหนึ่งครอบครัวก็ขาอ่อนเหมือนกันนี่เลยครับคุณอุมาพรเพชรหวางโง่นะครับคนเก็บของเก่าซึ่งเก็บไปช่วงประมาณนี่แหละอย่างที่บอกไว้ในกล้องวงจรปิดเกือบ 1 ทุ่มใช่ไหม
ค่ะ อา
ปรากฏว่าพอคุยเจอเนี่ยนะเขาก็บอกว่าคือเจอของหลายอย่างอะแหละแต่จังหวะหนึ่งพอเปิดถุงพลาสติกนี้ขึ้นมาดูก็คุยกับสามีนะหุยมีทอง
อืม ค่ะ อืม
คุยกันเองเลยสงสัยทองปลอม
ใครจะเอาทองแท้มาใส่ถุงทิ้งขยะอย่างนี้ล่ะ
อ่ะ ก็เอากลับบ้านไปก็นั่งอยู่ดีๆครับเจ้าตัวบอกว่าขาอ่อนเหมือนกันอยู่ๆตำรวจบุกมาหน้าบ้านบุกมาเลยตำรวจยังดีนะฮะ
อา โอ้ ค่ะ
มือตอนแรกนึกว่าบุกจับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆนะสองคนยังไม่ผิดอะไร
ค่ะ
ไม่ได้ไปขโมยอะไรเข้ามาเธอสองคนเนี่ยไปเก็บของที่ถังขยะนี้มาใช่ไหมเก็บของเก่ามาไม่ผิดแต่เอามาคืนหน่อยเจ้าตัวก็โล่งอกสิครับเมื่อกี้ยังคุยอยู่เลยว่าใครมันเอาทองปลอมเพชรปลอมมาทิ้งสวยดีนะแต่ก็กองไว้แบบนั้นทั้งที่ไม่รู้ว่าที่เก็บมาเนี่ยกว่าล้านบาทนะฮะ
อืม <chuckles> เออ มีเพชรด้วยอะ
โอ้ตกใจอยู่ๆตำรวจมาหน้าบ้าน
โอ้ ค่ะ โอ้ขวัญเอ๊ยขวัญมานะคะคุณป้าได้ทองคืนเรียบร้อยนะคะ
อ่ะก็เห็นบอกมีมอบสินน้ำใจเป็นการขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ